ปั๊บ เฮ้ยไอ้ดำ ไม่กูจะเอาผิวแดง โอเคเรียบร้อยทีนี้ทรงผมยุคคาวบอยเขามีเปิดข้างแล้วเหรอวะคุณดูนักฆ่ามันต้องเนียบๆหน่อยดิ โอ้โหทรงที่นี่คือติดหล่อสุดละ เนี่ยผมว่าได้เว้ย ดูเป็นนักฆ่าหน่อยโอ้โหแต่งตัวก็น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งกูว่าโอเค ได้ทรงโอ้ยเฮียแต่หน้ามันดูติ่มไปหน่อยวะ ขอเป็นหนวดน้อยๆแล้วกันนี่แหละทรงได้ เฮียเราจะเป็นนักฆ่าต้องมีแผลเป็นอยู่วะโอ้โห เฮียโคตรเถื่อนน่ะไม่เอาเป็นโจรไปแผลเป็นท่านนี้ไปได้แต่ใดมาก็เมื่อสมัยข้าหนุ่มๆมานะท่านข้าเมาอะดิหน้าก็เลยไปกระแทกโต๊ะก็เลยได้แผลนี้มาอายไลเนอร์เนี่ยแหละของจริงไอสัตว์ โอ้โหมันไปอินเดียแดงนะพี่อันเนี้ย เนี่ยแหละกูชัดๆไอ้เหี้ยโอ้โห นี่อีดอกกูโรเบิร์ตไม่มีนะยุคนั้นไม่มีอีดอกนะ ไอจุกมันแต่งงี้ป่าวะไอจุกมันน่าทำอย่างงี้นะอ่ะอมชมพูขึ้นมาหน่อยนึงโอเค อ๋อเฮียมันเปลี่ยนตรงนี้ได้อีกเหรอโอ้โหโอเค เฮ้ยเฮียหน้านี้โคตรโหดเลยอะ38นะ38ความกว้างของระดับMinORuต้องเดฟหน่อยเดฟไปอันนี้ นี่แหละประมาณนี้แหละผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเค ไป เดี๋ยวนะกูต้องเล่นเป็นอะไรนะ โรเบิร์ตวีส โอเค ดีนะว่าสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดู โรเบิร์ตวีสกันนะครับกับเมืองแห่ง โอเค ว้าวว้าวว้าว โอเคเริ่มมากูต้องทำไงเนี่ยไอ้เหี้ย ต้องหาคนละ เฮ้ยคนว่ะ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีท่านว่าไง
พอดีผมเพิ่งผ่านเข้ามาเมืองแถวเนี้ยครับ
อ๋อ
ไม่ทราบว่ามัน เริ่มต้นยังไงครับ
เปิดกระเป๋าของท่านก่อนอะดูหรือเปล่าเปิดไง
โอเครู้แล้วครับ
แล้วก็ไปดูตรงเสื้อผ้าท่านอะมันมีให้ใส่อยู่
เสื้อผ้า มันอยู่แถบนะด้านล่างนะ
ใช่ด้านล่างอะด้านล่างเห็นไหมกลมๆอ่ะใส่เลยใส่ให้หมดเลย ท่านลองเดินเข้าไปเมืองด้านแถบนั้นอะ
โอเคครับ
จะมีผู้คนอยู่ลองไปถามดูโทษทีอะ
ไม่เป็นไรครับท่าน ชุดอย่างเสี่ยว โอ้ยเฮียคนเยอะว่ะ เฮ้ย เฮียแก๊งเฮียเนี่ยคุณไว้เฮ้ย นี่แหละกูเจอแล้วแก๊งที่พากูไป สวัสดีครับท่าน
มานี่สิ
ท่านชื่ออะไรอ่ะ
นี่มันท่านน้าของข้าดิโอ้
เองเป็นใครหรือนี่เป็นไง
ว้าว
จำกันไม่ได้แล้ว
เจ้าชื่ออะไร
เรามาเรือลำเดียวไม่ใช่แล้วท่าน
อ๋อเซิร์กปกติเขามีแต่โตขึ้นและสูงขึ้นนะเองนี่เตี้ยลงนะเซิร์ก
ข้าว่าท่านควรไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไม่ว่าแต่แกชื่ออะไรเนี่ยแกคือใครเนี่ยใช่น้าฉันหรือเปล่าเนี่ยแกเหมือนคนบ้าเลยอ่ะ
ฉันคือโรเบิร์ตยังไงล่ะ
อ๋อโอ้
โอ้โอ้นี่มันท่านโรเบิร์ตนี่นะ
แล้วแกชื่ออะไรนะแกชื่ออะไรนี่
ฉันชื่อเจริโก้
เจอริโก้
ข้าว่าท่านควรเปลี่ยนเสื้อข้างในนี้นะ
แล้วแกพาข้าไป
พวกข้าได้เลยท่าน
ไอ้เหี้ยรู้จักกันแล้วแปลว่ากูแก๊งมันไม่ครบมันใช้เงินไหม
40 เหรียญเองท่าน
โอ้
สวัสดีท่าน
มาจากชนเผ่าไหนเนี่ยอินเดียแดงหรือ
ก็ทำนองนั้นแหละ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโรเบิร์ตนะ
ตัวสูงขึ้นเยอะเลยนะโรเบิร์ต
แล้วท่านชื่ออะไรนี่
ข้าชื่อแม็กซ์
แม็กนี่ที่เป็นลุงเจ้าเซิร์กหรือเปล่า
ใช่แล้ว
โอเคข้ามีนามเป็นน้าของเจ้าเซิร์กมันอ่ะ
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวแต่งตัวให้เสร็จก่อน
โอเคได้ท่าน
เงินมันหายาก
ไม่ได้โอ้สำหรับว่าเสื้อผ้าสำคัญ
ฉันมาละ
เป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาของวงตระกูลน่ะ
แกต้องระวัง
ท่านชื่ออะไรนี่สำเนียงท่านเหมือนเป็นคนจีนเลย
คืออะไรอ่ะท่าน
โอ้มีนามว่า มิสเตอร์เชา
มิสเตอร์เชา
โอ้เดินทางต่างเผ่าพันธุ์มามาเจอพวกท่านเลยล่ะ
ช้ายืดยาดอะไรวะ
โอเคเดี๋ยวฉันเปลี่ยนเสื้อก่อน
พวกเราไม่มีเวลาระเหยตอนนี้นะเว้ยพวกท่านคนไวกว่านี้นะ
อันนี้ดูหล่อดีวะ เจ้าเซิร์ฟ
พี่ชายข้าไปตามข้ามาคงมีเรื่องกันก่อนที่พวกท่านจะมาเนี่ยพวกเราโดนยิงอ่ะ
มีเรื่องแล้วกูยังไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องเลยว่าต้องเล่นยังไงเนี่ยมาถึงแล้วกูมาเจอพวกมึงพากูรั่วเลย
นี่มันก็นำสิ
ฉันไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยฉันไม่อยากเสียนายไปดิเพื่อนฉันไม่อยากเสียใครไปเลยอ่ะ
ใช่
โอ้โหมันเกิน8 คนเปล่า
ฉันจะไปได้ฉันไม่มีปัญหาหรอก
แก๊งเนี้ย
เพราะฉันจะไป ล่าสัตว์อะไรไปฟาร์มไปอะไรฉันจะได้มีตังค์นะไม่ต้องห่วงฉันหรอกเดี๋ยวฉันไปอยู่กับไอ้ทากะกับไอ้
งั้นข้า
แคคเกอร์ก็ได้
อยากให้มันเป็นสาขาที่สองอ่ะแต่เราควรไม่เหยียบตีนกันอ่ะ
ก็ได้เสมอไง
แต่เราไม่พันธมิตรกันนะ เราแค่มาเหยียบตีนกัน
ใช่อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเราจะไม่ทำร้ายกันไง
ประเด็นคือเสือกมาเจอพวกแม่งก่อนไงไอ้เหี้ยพากูหลุดเลยเหี้ย <laughs>
ไม่
งั้นเอางี้ข้าไม่อยากเสียเจ้าไปอ่ะอย่างนี้มันสลับกันได้หรือเปล่าบางคนไม่อยู่เจ้าเข้าแล้วจะเราออกเดินทางกันแล้ว
เฮ้ยแต่ฉันว่าตอนนี้มีเรื่องสำคัญมากกว่านั้นนะ
ซีอุ้ยมานี่สิเจ้ายังไม่รู้เรื่องอะไรกับโรเบิร์ตพอดีข้าไปทำงานอะไรที่มันผิดกฎหมายมานะ แล้วที่เนี่ยไอ้พวก sheriff อ่ะมันมีเรื่องกับพวกข้า หนักเลยแหละ
sheriff
ซึ่งอาวุธมันอ่ะ
sheriff นี่ไอ้พวกที่มันถือปืนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่และที่เนี่ยไอ้พวก sheriff มันเป็นพวกสารยำนะคือมันใส่ร้ายคนไปทั่วเลยแล้วมันก็ด่าว่าคือไอ้เซิร์กนะไปขายนมเขาถามว่านมไหนแล้วก็พูดว่านมแม่เจ้าหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มันบอกว่ามันชอบนมแม่ฉันนะ
มันบอกว่าชอบนมแม่เซิร์ก
ใช่
แล้วข้าพูดไปว่า เดี๋ยวข้าจะยิงกลับไปให้อยู่ในรูแม่ของเองเลยก็มีปากเสียงกันนิดหน่อยนะ
ปกติพวก sheriff เนี่ยมันเป็นพวกผู้ผดุงความยุติธรรมไม่ใช่เหรอ
มันเขาบอกว่ามันคือพวกสารยำอะนะมีแต่คนบอก
แล้วเป็น sheriff ได้ยังไงเนี่ย
ไม่มัน
มันผดุงความยุติธรรมก็จริงแต่ว่าการพูดการจาของมันจะคอยเหน็บแนมหรือว่าแซะประชาชนคนอื่นๆ
มันจะด่าไอ้พวกเราว่าไอ้เตี้ยตลอดอ่ะ
ได้เหยียดคนเอเชียด้วยล่ะฉันจะบอกให้
ใช่มันบอกว่าเราคือลิงเหลืองอ่ะ เราก็เลยต้องมีแรงไฟกันนิดหน่อยนะเพื่อการแก้แค้นเราต้องทำให้มันกลัวเลยพวกเนี้ยไอ้พวกสารยำเนี่ย
แล้วพวกเราโดนพวกมันยิงมาด้วยเหรอ
ใช่
ก่อนหน้าเนี้ย
แล้วพวกเจ้ามีตังค์ซื้อปืนกันยังเนี่ย
ยังเลย
ดอพาไปซื้อปืนหน่อยสิ
ตอนแรกมันต้องมีอยู่แล้ว
ตามเข้ามาตามเข้ามา
ไปเลย
ไอ้เด็กๆพวกแกนี่ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ตามฉันมาก่อน
ผมชื่อซามูเอลฮะ และน้องผม
ชื่ออาเทโนฮะ
ซามูเอลกับอาเทโนอย่างนั้นเหรอ
แล้วท่านชื่ออะไรอ่ะ
ข้าชื่อโรเบิร์ตอะ
นามสกุลอะไรท่านท่านจะโรเบิร์ตหรือไงอ่ะ
โรเบิร์ตวิส
ท่านมาจากทิศตะวันตกใช่ไหมเนี่ยท่าน
ใช่แล้ว
แกซื้อทุกอย่างเลยที่แกอยากได้เงินแกซื้อพอ
ไม่แกต้องแนะนำฉันแล้วล่ะว่าฉันควรจะซื้ออะไร
เงินของแกมีพอที่จะซื้อทุกอย่าง ถ้าแกจะใช้แกก็ต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาน่ะแกเหลือเงินเท่าไหร่แกเหลือเงินเท่าไหร่
ฉันเหลืออยู่ประมาณ660น่ะ
แกต้องไปซื้อซองปืนหนึ่งอันเพื่อที่แกจะมีปืนที่เหน็บอยู่ตรงซองปืนไม่งั้นแกจะไม่สามารถใช้ปืนแบบไวๆได้
ได้เดี๋ยวฉันรีบมามันน่าจะอยู่กับเราไปตลอดถ้างั้นเราต้องเลือกดีๆครับเย็ดเคอันนี้เท่ว่ะเอาเลยเอาเลย
สหาย
อะไรหรอ
เราพร้อมแล้ว
พวกท่านมีอาหารให้ข้าหรือเปล่า
ตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
ข้าไม่มีเลยนะ
ท่านเจ้าพาข้าไปสิ
แบบเจสนะ
ไอ้ซามูเอล
ท่านหิวมากหรือเปล่าตอนนี้
ก็ครึ่งๆนะ
วิ่งมาเลยท่าน
ไป
เนี่ยท่านซื้อเศษขนมปังไว้สัก20 อันนะท่านขายขนมปังให้พี่ชายผมหน่อยโอเคท่านรีบเดินเลยท่านก่อนที่เขาจะไป
ท่าวิ่งตลกแต่ว่า
เฮ้ยเราควรพาทุกคนไปรับ
ก็เหลือเกินอ่ะรถมาร์คเนี่ย
อย่าไปทำแบบนี้ต่อหน้า sheriff นะมันจะด่าเราเละเลยล่ะ
หมายถึงการที่เราชักปืนขึ้นมาเนี่ยนะ
ไม่ใช่การที่เราพูดอะไรแบบเนี้ยมันล้อเลียนเรามากแล้วมันเหยียดเรามากด้วย sheriff อะ
แร่เหล็ก10
ครับอะไรวะเนี่ย
แร่เงิน
ทำปืนโหดเหรอ
หนังสัตว์10
ท่อนไม้ก็หาจากงานตัดไม้เนี่ยพวกแรกก็ไปขุดที่เหมืองเหล็ก
นี่มันเผ่าพันธุ์อะไรกันวะเนี่ย
เป็นชนพื้นเมืองเนี่ย
อ๋อนี่เราต้องการปืนนี่ไงแล้วเราจะหาเงินได้จากไหนไอ้เงินเถื่อนพวกเนี้ยท่าน
ขายฝิ่นกับขุดสุสานแล้วก็ปล้นธนาคาร
ปล้นธนาคาร
เฮ้ยมันควงไงวะ
พาข้าไปได้
ว้าวแล้วท่านควงปืนยังไงเหรอ
ว่าไงโอบอกแล้ว skill ฝีมือของอ้วนน่ะร่ำเรียนวิชาปั๊บเรียว
เหลือเชื่อ
ตรงซองปืนไหมมันมีเขียนว่า F6 ว่ะ
โอเค
ท่านของมาแล้วมันก็เกี่ยวกับซองเกี่ยวกับปืนอ่ะแล้วท่านก็ลอง ฝึกไว้ฝึกไว้
มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่นะ
พวกเราเป็นคาวบอยร่วมกันน่ะมันก็ทำได้กันหมดทุกคนอ่ะ
โอ้ยเฮียเวลามืดก็มืดชิบหายเลยว่ะคนดู
ที่ซื้อของผิดกฎหมายนะมาให้ที่นี่
ฟังนะทุกคนเราจะไปปล้นธนาคารกัน
เดี๋ยวหายจะขอเลขนกแกไว้หน่อยสิ
เบอร์10น่ะ
เลขนกแกเบอร์10ใช่ไหม10ใช่ไหม
มืดไปว่ะ
เดี๋ยวฉันจะจำไว้
ทุกคนเราจะแบ่งหน้าที่
ส่งเลขนกแกมาแล้วก็
เราจะแบ่งหน้าที่กันสมมติถ้ามันมีทางเข้าไม่กี่ทางนะเราจะวาง2คนเป็นตัวมือ
ไม่ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะ
อยู่หน้าทางประตูรอดักถ้ามันเข้ามาใช่ไหมเราไม่ต้องไปเผชิญหน้ามันเข้ามาปุ๊บพวกฉันลุมยิงแล้วพวกนายก็เอามีด
โว้
โอเคนะ
โอเคข้าเองท่านลง
ไม่เดี๋ยวเราค่อยคุยเราไปขอดูพื้นที่กับธนาคารก่อน
มานั่งดีๆนะท่าน
อย่าทำตัวโง่สิ
เราไปด่าลึกไปด่าเราไหมอ่ะ
ข้าว่าเราควรมีหน้ากากนะ
เราเน้นปะทะเลยดีกว่าเราใส่หน้ากากแทนอ่ะ
เรายังไม่ได้ปลอมตัวเลยนะ
เราจะไม่จำเป็นต้องปลอมตัว เราต้องโฉงแช่งให้มันรู้สิว่าใครคือใครอ่ะถ้ามันตั้งค่าหัวเราหรือว่าตั้งจับเรานะเราไม่ต้องไปโผล่ให้มันเห็นสิไม่จำเป็นเลย
แล้วจะเข้าเมืองยังไงอะไรจะช่วยเมืองยังไง
แกอย่าลืมนะว่าถ้าสมมติว่าฉันคือคนที่ได้ของไปแล้วฉันจะต้องเอาของที่ไปเก็บในเมืองเนี่ยมันเห็นชุดแดงๆอย่างนี้มันจะมาตะครุบฉันเลยนะ
งั้นก็ปลอมตัวซะสิตอนเข้าเมืองอ่ะชุดนี้ก็ตอนที่เราออกทำผิดกฎหมายก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะอ๋อดีไง
เดินปานี้แล้ว
เมื่อกี้ที่เราผ่านมานั่นคือกลุ่มของพวกเจ้า sheriff ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วล่ะท่าน
โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ
อีกไกลไหมวะเจริโก้
ไกลท่านไกล
แล้วแกไปเจอมาได้ยังไงนะ
สหายท่านชื่อเจสบอกข้ามา แล้วข้าก็ล่วงหน้าไปดูมาแล้ว
เจ้าเนี่ยเป็นเด็กของคุณลุงเขาเหรอ
ใช่ฮะ
หน่วยก้านแกดูดีนะ
แกดูฉันแกดูฉัน นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
โอเคเฮ้ยพวกแก
เลย
ท่านทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะพี่ชายข้าสลบเลยนะ
เดี๋ยวอ้วกแบก
ขึ้นไม่ได้
ไออาตีนี่ยังไม่เลิกนิสัยชอบแกล้งเด็กเลยนะ
ผมไม่ได้แกล้งเลย
ไม่ได้ฉันขี่เองฉันขี่เอง
มันขาดอากาศหายใจ
คือมันรอหมอมานานมากเลยนะข้าบอกไว้ก่อนท่านหมอก็จะมาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงนึงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้แกได้เอาเชือก
เราเสียเวลาไกลมากนะ
โอเคโอ้ขอโทษ
เราไม่ควรทำกันแบบนี้ที่นี่นะเราควรไปทำที่อื่น
โอ้ว่าต้องวางไว้ที่นี่ทิ้งไว้นี่แหละ
ใช่เราควรทิ้งมันไว้ที่นี่นะแล้วเราก็ไปกันก่อน
ใช่
เดี๋ยวมันก็คงฟื้นมาเองแหละ
เราเสียสมาธิ
ไม่เป็นไร
ไม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมีก็เหมือนไม่มี
มันชื่ออะไรอ่ะไอคนเนี้ย
ซามูเอลซามูเอล
ข้าขอโทษ
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
หมอมาแล้วข้างหลัง
บอลลูนบอลลูนบอลลูน
ท่านหมอมาแล้ว
หมอมาแล้ว
ท่านหมอมาแล้วท่านหมอมาแล้ว
เดี๋ยวร้อยแล้วซามูเอลอีไม่ไปแล้วนะ
เราเลิกติดเล่นกันก่อนนะเราจริงจังก่อนจนกว่าเราจะมีของกันครบอ่ะนะ
มันมีอยู่กี่คนนะ sheriff อะ
มีอะไรบ้างท่านโรเบิร์ต
ได้อย่างงี้พวกปืนพวกอะไรมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเราหรือเปล่า
มากกว่าเราแน่นอน
ไอธนาคารที่เราไปปล้นเนี่ยมันมีเงินมากพอที่ทำให้เราสุขสบายไปทั้งชาติไหม
ถ้าว่าก็ไม่ขนาดนั้น
แล้วมันจะหังลงตัวเลย
ใช่แบบเป็นโคตรไกลเลยสัตว์
มันไกล ถึงแล้วล่ะท่านอยู่ข้างหน้านี่เอง
พอตาย
ถึงแล้วล่ะ
แผนที่ด้วยล่ะ
มีของให้เลือกสรรมากมายมียันปืน โอ้ลูกซองกระบอกละ 2,000
เราควรไปทำฟิน อย่างที่หมอบอก
ข้าว่าที่เมืองแบ็ควอเตอร์น่าจะมีคนอยู่นะที่จะจับเป็นตัวประกันได้อะ
แกดูสนุกกับการควงปืนนะระวังมันลั่นใส่พวกเรานะ ควงปืนไม่เหมือนกัน
เราเป็นพี่น้องกันแล้วแหละ เอาโรเบิร์ตเอ้ย เรามาปืนสิงปืนขนองนาเหมือนกัน ควงปืนเก่งเหมือนกัน
มันทำให้เราเคยชินกับปืนอะ
ถ้ามีโอกาสมาว่าขอปราบปืนกับเจ้าหน่อยนะ
ได้อยู่แล้ว
นี่ไงธนาคารเมืองแบ็ควอเตอร์
เอาเลยไหม
มันน่าจะปล้นไม่ได้นะทีเนี้ย ลองไปดู
สเวลพาไปขายนมวัวหน่อยดิสเวล
เนี่ยตรงป้าแก่
ไหนอ่ะแกนำฉันไปหน่อยดิ
มันไม่น่าจะมีอะไรให้เราปล้นนะที่เนี่ย
ไปรถ
ข้าจะสอนมวยนะ ลองต่อยมา เนี่ยนะวิธีป้องกันนะ
โอเค
ลองเป็นอาลัวอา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 เห็นไหมอา
เรื่องสวนมาเรื่องสวน
แวะไหมสุสานมันไกลอยู่นะแวะได้นะ
ถ้าไม่รู้ว่าที่นี่ขุดได้หรือเปล่า
น่าจะขุดได้แหละ
เฮ้ยพวกนายอย่าฝืนนะถ้ารู้ตัวว่าจะสลบอ่ะอย่าฝืนนะ เราเสียเวลามากรอหมอ
ฟังนะทุกคนเราต้องเล่นกันเป็นกลุ่มนะเราจะไม่แยกจากกันนะหาต้นไม้แอบ
แกขุดคนเดียวดิแม็กแกขุดคนเดียวคนอื่น cover แกมีชุดขุดนี่ใช่ไหมทุกคน
ผมไปนะมันจะมีชนป่ามานะโจรไอ้นี่ป่ามันไอ้โจร
แล้วใช้ปืนยิงมันได้เลยหรือเปล่า
ยิงได้เลย
ผมมาแล้วโจรป่าผมมาแล้ว
อ๋อมันจะโผล่มาแบบนี้เลยเหรอ
ไอ้พวกจงไม่เห็นเท่าไหร่เลยพวกจงเนี่ยไม่เห็นเท่าไหร่เลย
เฮ้ยเตรียมตัว
ยิงจุก
เรารอมันมาไหมรอมันมาเลยอยากสู้สักครั้งหนึ่งอ่ะถ้าอยากสู้อ่ะ
แล้วนี่เราจะเจอกับใครเนี่ย
เจอกับไอ sheriff ไง ถ้าเราแพ้รอบนี้เท่ากับเรากลับไปอยู่จุดเริ่มต้นศูนย์เลยนะ sheriff มันโหดมากเลยนะอาวุธมันทั้งเกาะทั้งอะไรเรายิงทับไม่เข้าเลยนะแต่มันยิงเราเจ็บนะฟังนะ ข้าได้ชิ้นส่วนแปลนอาวุธอะคืออะไรไม่รู้อะ
แล้วคือต่อเลยแล้วคือต่อเลย
ไอเด็กๆรอโคบลุงพวกแกด้วยนะ
แล้ว
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อุ้ย
มานี่หน่อย
อุ้ยเฮ้ย
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยดอม
มันมาฝั่งนี้มันมาฝั่งด้านขวา
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง เกียแรงจัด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  เฮ้ยไม่นั่งวะเฮียตายเลย <laughs> มันให้2 นัดอะไปเลยอะผมว่าแค่ยิงมันโดน 2-3 นัดนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะ ใครวะ <laughs> ใครก็ไม่รู้ว่าอุ้มกูไปอะ กด WSD ปรับภาพตอนตายอ๋อเหรอ
คุณมานี่เลย
โอเคตายหมด
เอาขึ้นมาฉันอย่างนี้เลย
ตายหมด
ใช่พวกเดิมหรือเปล่าพวกเวนตรัยพวกนี้
มันยึดไปหมดเลยวะมีดปืนทุกอย่างมันเอาไปหมดเลยเหรอ ไม่เหลือให้เราเลยเหรอเมื่อกี้มันมากี่คนวะ sheriff อยากรู้เลยวะ มึงเอาไปหมดเลยเหรอในอำเภอ
แล้วครับที่หมอ
เฮีย sheriff ไม่เหลือให้กูเลยไง
ทีนี้ก็เข้าห้องขังเลยแล้วก็ ทำตามกฎหมาย
ทราบค่ะ
นั่งลงก่อนนะระวังแผลฉีก
ขอบคุณมากครับหมอ
กินสมุนไพรที่ฉันให้ไปมันจะช่วยรักษาภายใน ร่างกายของนายให้มันดีขึ้นไวกว่าเดิมนะถ้านายรู้สึกเจ็บปวดตรงไหนผ้าพันแผลช่วยนายได้นายพันไปเลย
โอเค
แล้วนะ
ขอบคุณมากครับ
ได้เลย
หนีได้ป่าวะ
คุณหมอครับขอเพิ่มหน่อยครับ
มีคุณภาพนะเมื่อกี้
แล้วเป็นไงบ้าง
เดินชนฉันสิฉันเจ็บนะ
ดูหน้าอ้วนหน่อย
ฉันเจ็บนะ
ท่าน sheriff เราจะเสียค่าปรับกันเท่าไหร่อ่ะ
คนละ200 เหรียญ
โอ้นายลุกได้เลยนะเชิญไปนั่งข้างใน
ถ้าใครได้รับบิลแล้วออกมานี่เลย
แกว่ารอบหน้าเราจะมีอีกไหม
อันนี้เขาเรียกว่าเบนโจ
รอบหน้าครับค่ารอบครอบอันนี้ข้าอยากให้ สหายข้ารู้ไงโรเบิร์ตว่ามันเป็นยังไงไงพอรู้หรือยังอ่ะ
รู้แล้ว
น่าจะเล่นได้เลย
ข้ายิงมันไป3 นัด มันไม่เป็นอะไรเลย
ใช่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 
นั่งได้แค่แก
ฉันขอคุยสักคนหนึ่ง
ว่าไง ข้าสบายดีนะ คุยตรงนี้เลยดีกว่าข้ากำลังดูซิก้าอยู่
มันเป็นธุระสำคัญ
มองไปที่เก้าอี้แกปัดดูอ่ะแล้วก็
รอบหน้านี่ถ้าเราวางแผนกันหน่อย เราก็น่าโดนจับเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมก่อนหน้านี้ก็แบบนี้ทีนึงแล้ว
เราควรจะเป็นคนดีได้แล้ว
ไม่เราไหว
ดีกว่านี้เราอาจจะ
เรานุ่มๆเหมือนจะพ้นโทษแล้ว
โอ้ไวซะเหลือเกิน
ใช่
โอ้
นั่งรอทหารก่อนได้ไหมล่ะ
หวังว่าจะไม่กลับมาอีกนะ เฮ้ยพวกแกจะไม่รอลุงแกลอยเหรอ
จะมานั่งรอที่ริมน้ำอ่ะ
นั่นไง
ไปพวก
เขากำลังมา
นี่ไง
มารับละ
จริงๆแล้วมันมี งานเป็นกลุ่ม bounty หรือแกจะสนใจก่อตั้งกลุ่มแกขึ้นมา ซึ่งมันเป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้ของ ไม่ใช่ภายใต้ดิเขาเรียกว่าทำงานร่วมกันกับ sheriff แล้วกัน เป็นกลุ่มที่เรียกว่าตัวเองว่ากลุ่มล่าค่าหัวหรือกลุ่ม bounty
ช้า
ไม่ว่ากลุ่มไหนอยู่ในเมืองเป็นคาราวานไหน
พวกอาวุธพวกส่วนแบ่งท่านจะเป็นคนแบ่งพวกเราหรือเปล่า ใช่เพราะตอนนี้พวกท่านยึดค่าไปหมดแล้วไง
ฉันให้
สักแรงเลียว
เก็บไปคิดเกี่ยวแล้วกันแล้วค่อยมาจัดตั้งอะไรกันแล้วค่อยคุยกันดีกว่า
ได้นั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อาวุธที่ฉันยึดมามันไม่ได้ดีอย่าไปเสียดายมันเลย
ว้าว บรรยากาศตอนนี้สวยเป็นบ้าเลย